เช้านี้ก็ออกมาเช็คสภาพดูพันธุ์อ้อย ครับ เพราะว่าโรงงานจะเปิดแล้วนะครับ แต่ว่า อันนี้เราไว้พันนะครับ เนี่ยดูระหว่างรถเครื่องแล้วก็ที่สูงๆเนี่ยดูหน่อครับ ดูต้นอ้อย ดูขวดน้ำดูหน่อที่มันขึ้นใหม่ครับเนี่ย หน่อขึ้นใหม่ ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับอ้อย นะครับ ป่าอ้อยสำหรับเรา เอาไว้พัน นะครับสูงเสียด ฟ้าครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยประมาณสัก3 เมตรได้ขอนแก่นนะครับขอนแก่น เนี่ยครับดูอ้อยเรา นี่เรายืนอยู่บน ถนนนะครับเนี่ยเปรียบใส่มอเตอร์ไซค์ อันนี้ข้างบนครับ ส่วนนี้ข้างล่าง นะครับ ดูมือผมเนี่ย ครับ นี่ก็ประมาณ บางลำก็กระป๋องกาแฟเบอร์ดี้ นะครับ นี่ครับ อ้อยพันธุ์เรา นะครับเราจะเอาไปปลูกต่อตรงนู้นติดป่าอ้อยป่านู่นนะครับ นี่ครับ ดูความ อุดมสมบูรณ์ของลำอ้อยเรา เนี่ยครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับเนี่ย ครับ